ต่อ เกะกะ
ดูการต่อโซ่ครับ ซื้อโซ่มาขาดสองข้อนะครับ ต่อไหม
ยังเหี้ย อุ้ยโทษทีตีวึด
ว้าวไปหนึ่ง โอ้
สอง
กี่ทีหมดแรง
สาม สี่
โอ้ยไฟแลบครับแต่ไม่มีความรู้สึกว่าลงเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหยิบหยิบอันนี้ออกเอง
เอาไหม โอ้ยมันไม่โดนว่ะ
มามาแล้ว กำลังนะไม่ใช่กำลังนะขี้อ่ะมาแล้ว
ไอ้เหี้ยคอนเฟ
<laughs> มาแล้วไม่ใช่กำลังนะขี้อ่ะ
อุ้ย
โอ้นั่นไง มันลำบากจริงๆนะครับการต่อส้นตีนเนี่ย
ปัดโจ้อุ้ย จริงๆถ้ามีเครื่องอัดก็จะดีมากเลย
ตอบแล้วสองข้อกลัวอะไรอ่ะ
โอ้โห ไม่ง่ายนะ
บอกแล้วให้เจียหัวออกหน่อยนึงไอสัตว์หลันกูนี่
อย่าพูดสิมันเขว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูต่อเองเดี๋ยวจับอันนี้ให้ตรงมันไม่ตรงโซ่อะ
โอ้โหไม่บอกตั้งนาน ไม่ใช่พอโดนสลักปุ๊บลงบุ๊ก
โอ้ยขวัญ ขวัญดิฝันฝัน
ฝันฝันว่ะ
ถ่ายถ่ายถ่ายมาดูครับกี่ทีหมดแรง
เมื่อกี้ตีไปร้อยกว่าที
ถึงเหรอ
ฮะ
ถึงเหรอ
นับจากของวันนู้นด้วยไง แล้วเราก็ต้องเหยียบไว้เนี่ยนะ แป๊บหนึ่งจัดท้าใหม่แป๊บหนึ่ง อ่ะ
โอ้ยยกคอแล้วหนักดิสัตว์คอนี้ได้ปะ
โอ้โหจะมีแรงตีมั้ยนั่นน่ะ แป๊ก เพื่อ
อ่าฮะ
อ่ะมาดูนะเท่าแก่
ต้องใส่สารวัสลีนก่อน
เฮ้ย จริงเหรอเอาวัสลีนเลยเหรอ
เออวัสลีน
เบบี้ไม้ก็พอ
เฮ้ยไอสัตว์มือลื่นอีก
<laughs> ดูนะเท่าแก่เราว่ากี่ทีจะเหนื่อยนะครับ
หมดแรงแล้วไอ้เหี้ยยกค้อนอ่ะ
เอาหนึ่ง เบาเกินสองอึ๊บ เน้นเน้นสามเน้นเน้น สี่เน้นเน้นมา เออ มันใกล้ไปบ่เฮ้ย รู้สึกว่ามันจะสะเก็ดไฟโดนข้าโดนเมื่อกี้แมบ โฟกัสสิ ลงแล้วครับลงแล้วครับ มาดูความแตกต่างความสูงของเมื่อกี้เมื่อกี้ครับเมื่อกี้ตอนนี้นะครับ ไม่แตกต่างกันเลยครับ
เหนื่อย
มันเท่าเดิมเป๊ะ อาการเป็นไงลูกเป๊ะ
เหนื่อยดิสัตว์
น้องด่าลูกน้องเฉยไปโต้
เอ้ย
อือ เน้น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 
โอ้ยไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
โดนโดนเคาะ
ไอ้เหี้ยมาโคกดยังไม่ลง พอ
พอ
พัด
เออพอพูดถึงผัดแล้วกินได้กินมาไข่ทอดหมู
มึงหิวไม่ใช่หรอกจริงจริง
บ้าบ้าบ้าโอ้โห สภาพนี้จะตีลงมิดไหมเนี่ย
เออเอาก็ให้มันหมดอันนั้นแหละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สลักมันยาวอยู่ ไอ้เหี้ยนี่ท่าดีทีเหลวไม่ใช่มึงนะกู
โอ๊ย
ไอ้คิงไอ้เหี้ยแว่งเหรอนะ
พี่ตาอุ้ย
แน่นดีนะมึงเชื่อกูแน่นเลยนะ ยุบลงไปแน่นเลย เฮ้ยคิงพี่ดูแล้วทำไมถึงไอ้นี่เด้ง คิงไปหยิบไม้มาลองไป
แป๊บนึงนะเมื่อเมื่อจะเห็นเศษอะไรบางอย่าง นี่ เห็นยัง ไหนเหรอเฮ้ยเนี่ยเห็นยัง
อะไรวะ
นี่ เออแม่งร้อนด้วย
อะไรล่ะ
เศษเหล็ก มันเป็นเหล็กที่หายาก
อืมมันหายากแต่ตอนนี้คิงไปหยิบไอ้นี่มาให้พี่ไป
อะไร
ขอนไม้อันที่เราลองต่ออันนี้ มาดูครับเปลี่ยนเฟืองใหม่ครับเปลี่ยนโซ่ใหม่นะครับ
เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดครับ
เปลี่ยน ลูกเลอร์ใหม่
เริ่มใหม่กลับใหม่ก็ไม่ได้ใช้
กาด
อะไรเลยนะครับประสบการณ์ล้วนๆ
กาดทำเอง กาดทำเองนะครับกาด
แล้วก็
กาดทำเองครับ
แล้วก็เฟืองขับทุยเฟืองขับ
แล้วก็ไปดูครับเฟืองขับนะครับ sprocket นี้แบบใช้แบบสูตรสำเร็จของรถเกี่ยวนะครับ
เฮเรีย
คิงยังไม่อัดน็อตใช่ป่ะ
ยังไม่ได้อัด
นี่ครับ
ใส่เท้าเฉย สั่งดีๆนะครับฟอเก็ตนะครับ สั่งดีๆนะครับบอกให้ตรงรุ่นนะครับ
นี่ครับก็ แปลงครับเป็นของใส่รถเกี่ยวนะครับไม่ต้องมาเชื่อมนะครับอันนี้เป็นของเก่านะครับ
ผมบอกไว้ก่อนเลยนะสั่งให้ถูก
ของเก่านี่เห็นไหมครับรอยเชื่อมนะครับ รอยเชื่อมนะครับของเก่าต้องเชื่อมเอานะครับแล้วก็ตั้งสูตรเอา ของใหม่ไม่ต้องนะครับนี่ครับ คู่ละไม่คู่ละไม่กี่ตังค์ครับเอ้ยข้างละไม่กี่ตังค์ครับ เกือบห้าพันนะครับข้างหนึ่ง อ่าข้างนี้เราเปลี่ยนแล้วข้างขวามาดูข้างขวาครับ ข้างขวานี่เปลี่ยนไปแล้วนะครับของรถเกี่ยวเหมือนกันนะครับ โซ่นะครับดูนะครับ roller เช็คครับยังไม่มีแตกนะครับ โอ้ดินติดเต็มเลย นี่ครับ เดี๋ยวเราไปตอกกันต่อนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ ขิง เปล่าไม่มีอะไรหรอกทักไปงั้นละ เฮ้ยจะสุดแล้วเยี่ยม
นี่มันยุบเนี่ย
เออเดี๋ยวตอกออกเอา
โคตรเยอะเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราเราขอไปทำงานก่อนครับเดี๋ยวเรามาให้อัปเดตให้ดูครับตอนตอกเสร็จสมบูรณ์ครับ
ต่อต่อเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ต่อบนโซ่เดี๋ยวจะให้ดู เพื่อจะเอาให้
เราจะ ทำช่วงล่างให้ดูทั้งคันนะครับ
ทั้งคันเลยเหรอ
เอาก็ทำทั้งคันไปละช่วงล่างอะ
เฟือง
เฟืองไหน
ฮะ
ทำไปแล้วไงเฟือง
เปลี่ยนเฟืองขับใหม่ทั้งหมด
โอ้เปลี่ยนไปเปิดไปแล้วไงก่อนที่กลับมาจากลาดลีอะ ไอไอ เฟืองเฟืองหมูอะหัวหมูอะ
อ่า
ทำไปแล้วไง คาร์ดก็ทำไปแล้วไง
คัตเตอร์ลิงก็ทำไปแล้วครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวค่อยทำ
เออ เดี๋ยวเรา ทำงานแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
บ๊ายบายส่งท้าย